เรียบร้อยหมดแล้ว เราก็มาเก็บตัวนี้อีกหน่อย เพราะว่าตัวนี้เขาเย็บหลอกอยู่แล้วเราก็ใช้ตะปูตัวเล็กๆ ใช้ตะปูนี้เก็บ แต่เดี๋ยวก็ทางสปารองเท้า Harley Davidson คู่นี้ก็ จบ ก็คือ ลง เก็บ รายละเอียดเขาก็กลับไปใส่ได้เหมือนเดิมโอเคนะครับ